จะมา ขอท้าวเวสสุวรรณช่วยปลดปล่อยดวงวิญญาณที่ถูกจองจำ คุณไสยมนต์ดำหมดสิ้นอำนาจดวงวิญญาณทั้งหลายกลับสู่ที่ที่เคยจากมาเป็นอิสระ อิติปิโสภควายมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายักขพันตาพัทภูริโตเวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ขอท้าวเวสสุวรรณช่วยปลดปล่อยดวงวิญญาณที่ถูกจองจำดวงวิญญาณทั้งหลายกลับสู่ที่ที่เคยจากมาเป็นอิสระ
มาทำอะไรกัน มาทำอะไรกันออกไป